สวัสดีครับ ผม ชื่อพี่เป้ครับ วันนี้จะมารีวิว นี่นะครับ นี่ มันคือทิวลี่น็อตที่ผมบอกนั่นเองนะครับ ที่ผมจะรีวิวกับข้างหน้าผมจะรีวิวกับเนี่ย อะไรนะ ทิวลี่กับไอ้นี่บ็อกกี้ จำชื่อมันไม่ได้ยังไง นะครับ อย่างที่ผมบอกอะที่ผมจะรีวิวอะ แต่ว่ามันเป็นรสช็อกโกแลตนะ วันนั้นมันเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับไอ้บ็อกกี้อะนะครับ นะ ก็เป็นรสช็อกโกแลตนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกินแล้วครับ ชึบ เดี๋ยวให้ดูนะมันเป็นรูปร่างไงนี่ในรูปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นคล้ายๆ pretzel อะ ให้ดูนะครับนี่นะครับ มันดูเท่มากอะดิมันเหมือนหัวมันเหมือนเป็นรูปหน้าคนอะดูดิ ทำปากแบบว่า นั่นแหละ อร่อยครับ ก็เอามาเปรียบเทียบกับสองอันไม่ได้เลยอะนะ บอกว่า ลมอาจจะสะท้อนมาหน่อยนะครับ นะ ได้ครับ ได้ครับ มันเป็นรูปช็อกโกแลตนะ ก็ ซื้อในเซเว่นนะ ง่ายครับ อร่อยครับ นะครับ อร่อยนะ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้แบตมันหมดนะครับ ผมก็ต้องมาเปิดใหม่นะโอ้โหจบเลย นี่ครับผมไปกินต่อนะครับ ได้ครับ มันจะเป็นรสช็อกโกแลตนะครับ นี่ก็แค่10 บาทเองครับ เพราะว่าผมจะมาแบบเทียบกับ ป๊อกกี้ครับ นะ โอ้ซอสก็2 อันนะครับ นะครับเพื่อนๆก็ ผมจะไม่พูดมากกันเจ็บคอ ก็สำหรับเพื่อนนะครับมีแค่นี้เนาะ เพื่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย